ดูจบแล้วคือ อึ้งแล้วก็มีความแบบแซ่บเพราะว่าโปรนี้มีความคอนแวนกระเทยเยอะมากนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจึ้งในเรื่องของว่า art direct มากเลย
สนุกสนุกสนุกบันเทิงแบบมีตัวโจ๊กเยอะ
เออมีเพลงอีกอะไรอีก
จังหวะตลกแบบคือแบบเฉียบปักปัก
ใช่เออชอบตลกตลกดีค่ะ
ก็จะบอกว่าเรื่องนี้สนุกมาก แล้วก็เรื่องจังหวะอะไร แล้วก็เพลงอาจจะบอกว่าเรื่องนี้ครบรสมาก แล้วก็มีข้อคิดดีๆหลายอย่างเลยสำหรับเรื่องนี้ในเรื่องความรักใช่ไหมใช่
รู้สึกว่า energy ของนักแสดงแล้วก็มวลของแบบว่าพี่ๆที่ทำเรื่องหรือว่ามวลของผู้กำกับหรือว่าแบบมวลของคนดูเองก็ตามอ่ะรู้สึกว่ามัน enjoy ไปกับเรื่องมากๆแล้วมันก็สนุกอ่ะไม่ได้แบบไม่มี feel ซึมไม่มี feel เบื่อเลยเพราะว่าแบบตลอดทั้งเรื่องมันแบบว่า up energy เรา
สนุกสนานค่ะ รู้สึกว่าน้องๆตั้งใจเต้นกันมากเลยค่ะ
รู้สึกแบบว้าวตื่นเต้นจังเลยแบบทำไมมันดีขนาดเนี้ยแบบตื่นเต้น
ไม่คิดว่าจะเป็นแบบว่าน้องเพิ่งจบหรือว่าน้องที่กำลังจะจบ ก็คิดว่าแสดงให้ดีก็มืออาชีพอยู่
ประทับใจมากเขาจะว่ามันแบบครบเครื่องอ่ะ มันเหมือนว่าแบบอาหารจานหนึ่งอ่ะมีเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มจืดขมครบรสมากพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ส่วนตัวชอบนักแสดงที่แบบว่าเล่นบทออกมาแล้วแบบเอ้ยมันแบบมันน่ารักอะอย่างมิ้งอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเล่นแล้วมันน่ารักเล่อะเล่นแล้วน่ารักมาก
คนเล่นแล้วน่ารักทุกคนเลย
ก็อึ้งดีครับอึ้งอึ้งแบบทีมงานอะไรเงี้ยเพราะว่าจริง ๆ ก็พอรู้พล็อตเรื่องคร่าวๆมาอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ได้เห็นภาพทั้งหมดทั้งเรื่องก็สนุกครับ ก็มีอะไรหลายอย่างที่มันเซอร์ไพรส์เราภายใต้ความสนุกสนานความแบบว่ามีโชว์มีอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าธีมของเรื่องสารของเรื่องมันได้อะไรมากกว่าที่เราเห็นวันนี้เยอะเลย
ส่วนตัวชอบ choreograph รู้สึกว่าผ่านการคิดวิเคราะห์และแยกแยะมาเยอะมากๆ กว่าจะได้ออกมาเป็นโชว์นี้คือต้องซ้อมกันหนักมากๆ ก็ขอชื่นชมน้องๆว่าเก่งมากๆ พี่อ้อยจะชอบฉากที่เขามีการย้อนเวลากลับในช่วงท้ายๆของละครนะเหมือนเขาเห็นได้ชัดว่าตรงฉากอะเวลามันย้อนกลับอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเก๋ในความที่แบบบทก็ไป แล้วก็ฉากก็คือสนับสนุนในซีนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบรู้สึกว้าว
สุดท้ายที่เราร้องรักเธอเอ้ยได้ยินจะดีกับหัวใจเธออยู่ไหน
อันนี้
ดูตอบโจทย์กับเรื่องนี้มากเลยการถามว่ารักอยู่หนใด
ที่นักแสดงเฮเลน่าเนี่ยแบบเศร้าอ่ะรู้สึกว่ามันเป็นกิมมิคไปแล้วแบบว่าดึง mood เศร้า อะไรแบบนั้นตอนแรกก็อาจจะรู้สึกแบบแปลกๆนิดนึงว่าแบบเฮ้ยฉากนี้แบบ ฉากครั้งแรกที่เห็นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบมันดูน้ำเน่ามากแต่ว่า พอดูไปเรื่อยๆมันเหมือนเขาทิ้งกิมมิคไว้ให้เราแบบดูต่อไป
เป็นฉากที่เป็นฉากคู่จิ้นอะไรเงี้ยเนาะก็รู้สึกว่าชอบรู้สึกว่าสาวๆข้างหน้าก็น่าจะชอบด้วยใช่
ฉากจูบแบบอุ๊ยตกใจเอามือทาบอกเลยแบบฮะจูบจริงเหรอเงี้ยเออ
ฟีนมีความรู้สึกฟีนประทับใจฉากนั้น
ซีนสุดท้ายที่แบบว่าตัวละครในเรื่องมาพูดถึงสารหรือธีมที่แบบว่าทางเรื่องทำมาอะไรอย่างเงี้ยครับพี่รู้สึกเออจริงมันเป็นเรื่องจริงมากเลยที่แบบ คนทั่วไปอาจจะละเลยในส่วนของแบบนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าได้ดูเรื่องนี้กลับไปเราก็น่าจะได้ทบทวนตัวเองในหลาย ๆ เรื่อง
คิดว่ามันจริง ๆ มันสามารถดีขึ้นได้ แล้วก็จริง ๆ ถ้ามันเป็นการที่แบบเราค่อยๆร่วมมือกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันน่าจะค่อย ๆ กลับมาได้ดีขึ้น
พี่รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ เพราะว่าตอนนี้แบบ กระแสตอบรับของอะไรหลายอย่างมันเริ่มดีขึ้น เพราะว่าโควิดมันก็เริ่มซาลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โดนช่วงโควิดมา มันก็มีละครหลายที่ลงละครหลายที่ที่แบบว่าปิดตัวลง แต่เราแค่รู้สึกแบบ เสียดายมากกว่า รู้สึกว่าละครเวทีมันมีเสน่ห์ มันมีเสน่ห์บางอย่างที่แบบอยากให้คนทั่วๆไปอ่ะเขาได้ลองสัมผัสและเชื่อว่าถ้าเขาได้ลองสัมผัสเขาจะต้องชอบ เขาจะต้องเห็นเสน่ห์อะไรบางอย่าง ในคำว่าละครเวที แน่ๆ
ฉันคนนี้อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยอยู่หนใด รักเอ่ยอยู่หนใด รักเอ่ยอยู่หนใด